เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับและยังไม่มียอดแชร์นะครับหรือว่ามียอดแชร์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นของโพสต์ของเรานะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็คลิกมาที่สมัครใช้งานตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครใช้งานกันให้เรียบร้อยนะครับหรือคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถลงชื่อสมัครใช้งานนะครับโดย Google ตรงนี้ไปได้นะครับ แล้วพอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ km-social.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยเติมเงินนะครับหรือว่ายังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้เลยนะครับก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมี2ช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ คุณผู้ชมก็แค่ใส่ยอดจำนวนเงินนะครับที่เราต้องการเติมเข้าไปเนี่ยแล้วก็กดจ่ายนะครับเขาก็จะขึ้น QR Code ให้เราสแกนแบบนี้กันแล้วนะครับ แล้วต่อมาช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้ก็สามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินกันเลยนะครับ ก็จะมีเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกเติมกันได้นะครับและในทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับไปกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่กันเลยนะครับ แล้วเรามาดูที่หมวดหมู่ครับในหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับTikTok Instagram YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาแชร์ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดแชร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้นะครับของ Facebook นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนี้ครับก็จะมีอยู่หลายบริการที่เราเลือกใช้นะครับจะมีความเร็วของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปแล้วก็จะมี rate ราคาที่ต่างกันตาม บริการนะครับตามความเร็วนะครับของบริการเลยนะครับก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกนี่นะครับก็จะเป็นตัวแนะนำนะครับ แล้วก็มาดูที่ลิงก์นะครับตรงนี้นะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โพสต์แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนจำนวนตรงนี้เขาบอกขั้นต่ำมาที่100นะครับถึงประมาณ100 ล้านหรือว่า1,000 ล้านนี่นะครับคุณผู้ชมก็ใส่ไปได้เลยนะครับว่าต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ไปเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะใส่ไปที่100เนี่ยแล้วก็กดส่งตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดส่งกันเรียบร้อยจะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับ มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราจะทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็เป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์โพสต์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องนะครับ ยอดแชร์นะครับก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ก็ลองเช็คกันดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็ปริมาณที่เราใส่เข้าไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ แล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ตรงนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่เรากลับไปดูยอดแชร์ใน Facebook ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะครับหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับเขาจะมีให้เราเลือกหมวดหมู่นะครับว่าเราต้องการจะแจ้งปัญหาหมวดหมู่ใดนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ แล้วต้องการจะแจ้งปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็จะมีให้เราเลือกอีกทีก็เลือกเข้าไปนะครับ ส่วนเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนำเลขออเดอร์นะครับที่เราสั่งซื้อไปแล้วมีปัญหาเนี่ยก็นำมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความแจ้งกับแอดมินกันให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์หลักฐานอะไรที่อยากจะแนบไปนะครับ ก็คลิกไปที่ด้านล่างตรงนี้เพื่อแนบไฟล์ไปได้นะครับแล้วก็กดส่งตัวกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับเขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้ผู้ชมก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับ หากได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง 3% กันด้วยนะครับหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาที่เมนู refund ตรงนี้เลยนะครับในเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกกันมานะครับ โดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับถ้าเรายกเลิกออเดอร์นะครับเราก็จะมีรายละเอียดของออเดอร์ที่ยกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับตอนนี้นะครับยอดแชร์นะครับอยู่ที่2แชร์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง132แชร์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาเยอะด้วยนะครับก็จะมีขึ้นเกินมาบ้างคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีนะครับสำหรับบริการนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้วต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ